สวัสดีค่ะเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พามาชมชาวนานะคะ ไถแปลงนาเตรียมทำนาแล้วนะคะ มาชมบรรยากาศรอบๆนะคะ ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ เป็นช่วง หัวค่ำนะคะ มาดูท้องฟ้าสวยค่ะ แต่คงจะมีฝนตกนะคะเพราะเมฆดำนะคะ แต่ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะคะ ก็ท้องฟ้าก็จะมีเมฆดำๆนะคะ เมฆเทาๆนะคะ ฝนจะต้องตกทุกวันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นฤดูของเขานะคะ ชาวนาส่วนใหญ่ก็เตรียมไถไว้แล้วนะคะ ไถให้หญ้ามันตายด้วยนะคะ แล้วก็กลบเป็นปุ๋ยพืชสดเลยนะคะ ชาวนาจะไถช่วงที่ หญ้ายังไม่ออกดอกนะคะ ถ้าไถช่วงหญ้าที่ออกดอก มันก็จะออกมาอีกนะคะหญ้านะคะ ไถช่วงนี้ดีที่สุดเลยนะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ มาดูต้นไม้ต้นกล้วย อากาศเย็นมากค่ะ ร่มรื่นดีเลย มาเที่ยวชมบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เหมือนได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ เมฆสีเทานะคะ สวยนะคะ สวยไปอีกแบบนะคะ เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ จะมีแสงขาวๆอยู่บนท้องฟ้าด้วยนะคะ เพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะที่กรุณาเข้ามารับชมจนจบคลิป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ Thanks for watching. See you again. แล้วพบกันใหม่นะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆและ FC ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย